เออ
เออ เออ ดูผอม อะไรอย่างเงี้ย
ผมนอนน้อยจริงๆครับ
อ่า
หมายหมายถึงว่า ผมเอ่อเร่งปิดละครซึ่งปิดไปแล้วกับ
ละคร
อ่า
กับกับพี่เบลล่าเมื่อกี้นี้แล้วก็ผมมาเริ่มถ่ายหนังซึ่งมันเป็นถ่ายหนังที่แบบเป็นคิว
อืม อืม
night ค่อนข้างเยอะ
อ่า
แล้วพอมันชนกองกันอะเรียกว่าวันหนึ่งอะคือคือคือแทบไม่ได้
อืม
อ่า
กลับบ้านแล้วก็ไม่ได้นอนเลยครับกลับไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ออกกองต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมคำ
ครับ
เออเออก็คือ
ว่าน้อยของพี่เจมส์กี่ชั่วโมง
ประมาณวันละสามชั่วโมงเองครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าวันละสาม
อ๋อ
หลายคนก็เป็นห่วงหนูว่าเป็นพ่อบ้านต้องถูพื้นขัดห้องน้ำล้างจานไม่เกี่ยวเลย
พื้น ล้างจาน
โอ้ยเราเป็นพ่อบ้านใจกล้าอยู่แล้ว
เออ
เรื่องพวกนั้นน่ะใครทำนี่แบบเหรอนี่
เออ
แต่เราไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักใช่ไหมพี่เจมส์
เหรอดีครับอะไรนะ
เราไม่ได้ตั้งใจจะลดน้ำหนักใช่ไหมเกี่ยวกับการ
มันไม่มันไม่ใช่เกิดจากการเราลดน้ำหนัก
ไม่ไม่ไม่ตั้งใจครับคือคือจริงๆอ่ะผมอ่ะตั้งตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวพอจบจบจาก แต่ว่าคือไอ้ช่วงที่เราเห็นหน้ากันวันนั้นอ่ะที่ผมไปโดนด่านะครับ
อ่า
เออ
หมายถึงว่าในช่วงสองอาทิตย์นั้นน่ะคือมันท้อจริงหมายถึงว่าชีวิตท้อมากครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย
อืม
ผมว่ามันเป็นแค่ช่วงแหละแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยคือเดี๋ยวจะเริ่มมีเวลามากขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวจะดูแลตัวเองมากขึ้นก็เดี๋ยวช่วยฝากติดตามความหล่อผมในขั้นตอนต่อไปด้วย
อืม
อ๋อแสดงว่าหลังจากแต่งงานเสร็จก็ต้องทำงานต่อเลยแล้วมันไม่มี
เออ
จริงๆมัน
เวลาได้
มันก่อนแต่งงานด้วยแหละหมายถึงว่าคือก่อน
อืม
อืม
แต่งงานหมายถึงว่าก็ยังมีโปรเจกต์ที่ค้างอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอแต่งงานเสร็จก็มันก็ยังต่อเนื่องกัน
อืม
อ่า
มาซึ่งมันก็ยังไม่จบสักทีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็ก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
แสดงว่าพอหลังจากที่มันปิดโปรเจกต์หมดแล้วก็จะเคลียร์แล้วก็จะไปฮันนี
อ๋อ
ฟิตหุ่นไหม
มูนไป
ตอนนี้มีงานใหม่มาครับ
<laughs> มี
เออๆ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าก็มีมีเวลาแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปคุยกับเขา
อ่าโอเค
ดูครับ
เป็นห่วง
แต่ว่า ก็ก็เขาขอบคุณมากที่ทุกคนเป็นห่วงนะครับแต่ว่าช่วงนั้นมันมันมันท้อมากจริงๆแต่ว่าคือผมพยายามแล้วนะฮะหมายถึงว่า
อันไหนไหนทำตาให้มันดูตื่นแต่เออตื่นสุด
อาตื่น ๆ ๆอาเออ
เจมส์ตื่นยัง
<chuckles>
คือคือผมพยายามแล้วที่จะแบบว่าทำตาให้แบบว่าดูไม่เศร้าซึมอะฮะ
เออ
เออ
แบบเป็นแบบเศร้าซึมแบบเศร้า
อันนี้เซาซึม อันนี้น้องเศร้าซึมเออ
แบบเศร้าซึมใช่คือพยายามทำให้เป็นน้องไม่เศร้าซึมแล้ว
เออ
อา
ครับแต่ว่า คือคือมันอิดโรยจริงๆครับหมายถึงว่าคือกล้ามเนื้อมันไม่สามารถแบบว่าลุกขึ้นมาได้
เออ อ่า ยืนยันอย่าว่าแต่คอมเมนต์เลยภรรยายังคอมเมนต์เลย
เออ
ใช่ครับคือเอ่อพยายามผมคอมเมนต์ก่อนที่พี่ๆจะคอมเมนต์ผมครับ
พูดจะถามอีก
เออ
และแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์ก็ก็ค่อนข้างหนักหนักหน่วงพอๆกับพี่ๆเลยครับ
เออ
เออ
อืม
บอกว่า ไปทำงานไปทำดีๆอย่าทำตาง่วงอะไรเงี้ย
เออ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ